สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ช่องนี้ไม่ค่อยได้ลง เดี๋ยวลงไว้ให้ดูกันชมกันไปเพลินๆ ดูกันแบบเล่นๆ โบกมือหน่อยจี
Morning.
<laughs> ป้าป้าเราก็เก็บผักกินไง ผักปลอดสารนะจ๊ะ ยิ่งฝนตกนี่ช้าฝุ่นออกหมดแล้ว เดินเก็บกินได้อย่างสบายๆ เดี๋ยวช่องนี้เราก็จะลงทิ้งไว้ ให้ชมกันไปเพลินๆแล้วกัน ช่องนี้ยังไม่มีโฆษณานะจ๊ะ <coughs> ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้าง เฮ้ย ร้องผิด <laughs> ใช่เปล่า เอาใหม่ ไม่เอาดีกว่า ชมสวนไปเลยแล้วกัน นี่ อันนี้เป็นมะเขือเปราะม่วง ลูกเล็กๆนะ ถ้าใครตามช่องใหญ่ของเราช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant นั่นแหละ ที่เราตัดแต่งบ่อยๆอ่ะอันเนี้ย มะเขือเปราะม่วง ที่เก็บเมล็ดพันธุ์แก่ๆ เอามาโรยๆหวานๆไว้งอกมาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองนะจ๊ะ แล้วก็เลือกต้นที่แข็งแรง เอาไปปลูกไปแยกปลูกเอาแบบเนี้ย ทุกพืชพืชทุกชนิด ถ้าเมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวเขาก็งอกมาเอง นี่ตัดกิ่งปักชำได้ กิ่งเขาสามารถตัดปักชำได้ หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่าตระกูลมะเขือ มะเขือม่วง มะเขือเปราะ มะเขือยาว มะเขือ เอ่อ ลายสารพัด มะเขือ ตระกูลมะเขือสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ต้องบอกให้คนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกได้รู้ หลายคนที่เป็นมือใหม่หัดปลูก เขาจะยังไม่รู้อะไรเหมือนเรา แรกๆตัวเราเองนะ มือใหม่หัดปลูกเหมือนกัน ไม่รู้เลย เหมือนป้าป๊าเราเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเปล่า เขาแยกไม่ออกระหว่างแตงกวากับลูกตำลึง <laughs> โอ๊ยพูดทีไรก็นึกขำทุกที <laughs> ป้าป๊าเรามองขึ้นไปข้างบน เอ่อ มันเลื้อยไปด้านบนใช่ไหม นั่นนั่นแตงกวาแตงกวา ไอเราก็ตอนนั้นยังไม่ได้ปลูกแตงกวานี่หว่า แตงกวามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> พอพอแหงนขึ้นไป อุ้ยตายแล้วนั่นมันลูกตำลึง <laughs> นึกทีไรก็ขำทุกที เห็นไหม คนไม่รู้ ไม่ได้แปลว่าโง่ จำเอาไว้ เหมือนเราเรายังไม่รู้พวกต้นไม้พืชอีกหลายชนิด เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ตัดไปแล้ว ตัดมันหักด้วยละ เอ่อ กล้วยเล็บมือนาง ต้นหักเลย อันนี้ปลูกต้นกล้วยเอาไว้ทำปุ๋ย ต้นกล้วยเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะเขาจะมีไนโตรเจนค่อนข้างสูง แล้วก็สามารถสับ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 เอาไปคลุมหน้าดินคลุมกระถางได้ สามารถช่วยรักษาความชื้นและเป็นปุ๋ยชั้นดีได้ด้วย อย่างสมมติเราไปตัดกล้วยมาสับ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 แล้วมาคลุมหน้าดิน ก็จะรักษาความชื้นให้ดินด้วย ต้นไม้ก็จะเขียวสดแข็งแรง ป๊าป๊ากินนี่ด้วยนี่นี่ป๊า ตัวนี้ตัวนี้ครูของสิริรัตน์อังกฤษการ์เด้นตัวนี้ ถ้าป๊าเห็นแบบนี้ป๊าอยากให้ป๊ารู้ว่ามันเป็นครู เข้าใจไหม ครูที่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี นี่เห็นปะ กินใบเด็ดใบไปกิน เนี่ยมีมีงานวิจัยครูอะ สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ไปหาอ่านข้อมูลได้เลยป๊าป๊า
อืม
เนี่ยป๊าป๊าเราคือกินผักที่เราปลูกเองมาดีตรงนี้แหละนี่ก็ขลู่เห็นป่ะเราจะปลูกขลู่ไว้รอบบ้านเลยเขาจะมันๆกินแล้วมันรสชาติจะมันๆนะกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆได้หมดเลยใส่ก็ตรงก๋วยเตี๋ยว กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปสองสูง
อร่อยมากรับรองได้เลยใครที่มือมาหัดปลูกนะรู้เอ่อเรียนรู้ไว้นะจ๊ะ ว่าเขาสามารถ เนี่ยครูเห็นป่ะเนี่ยปลูกไว้รอบบ้านเลย กินดีมาก อืมโอ้โหว่าจะเอาไปลงช่องนู้นสงสัย เปลี่ยนใจเอาลงช่องนี้ดีกว่า ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกให้ป้าป้าเราเขา เลือก เก็บผักไปเอาลงช่องนี้แหละดีแล้ว นี่สุขภาพร่างกายเขาค่อนข้างแข็งแรง
ประตูรั้ว ดีเลย
ดีมากเลยประตูรั้ว ซ่อมเสร็จแล้วฝีมือดีมากเลยคนซ่อมช่างซ่อมประตูรั้ว
อืม
อืม พอละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว
เพราะ เพราะนานๆไป รางมันจะตกไง
อืม
เฟืองมัน เฟืองที่รั้วจะไม่ขบ
อืมโอเค
ทีนี้ก็อาศัยเชื่อม เฟืองที่รั้วใหม่
อืม
ให้มันขบกับเฟืองมอเตอร์ทีนี้ก็สบายแล้ว
โอเค สบายแล้ว รั้วบ้านเราเป็นรั้วไฟฟ้าไง มันมีการชำรุดไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้น มีช่างช่างซ่อมดีช่างซ่อมเก่ง พยายามดีมากเลยช่างซ่อม <laughs> เห็นไหมเออพูดถึงเรื่องช่างนี่สารพัดช่างเนี่ยถ้าช่างดีเขาจะมีการบอกต่อใช่ไหม เออสารพัดช่างคนที่มีอาชีพเป็นช่างสารพัดช่างเนี่ยเขามีอาชีพติดตัวเขาไม่มีวันอดตายนะแต่ที่เขาจะอดตายเพราะอะไรเปล่าเพราะเขาไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองโกง นู่นนี่นี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยเขาจะถูกส่งต่อปากต่อปากไปใน เพจของประจานผู้รับเหมาโกงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นชีวิตจำไว้นะคนที่เป็นช่างสารพัดช่างรับเหมา จะต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เขาจะมีการ บอกต่อกันไปทีมงานสำคัญทีมงานจะต้องเรียนรู้มารยาททางสังคมมารยาทการเข้าบ้านลูกค้า ทีมงานจะต้องมีการเทรนด้วยนะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม คนที่เป็นช่างสารพัดช่างจะต้องมีการเทรน ทีมงานเนี่ยสำคัญมากเลย หัวหน้าช่างอ่ะดีพูดจาดีพูดจาเพราะมีมารยาทยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ทีมงานตัวเอง ขาดความ เขาเรียกอะไรวุฒิภาวะอาจจะน้อยไง ใช่ป่ะลูกมืออะไรเงี้ยถ้าวุฒิภาวะเขาน้อยเขาจะไม่รู้มารยาททางสังคม เพราะฉะนั้นต้องมีการเทรนทีมงานด้วย การบริหารจัดการการบริหารบุคคล สำคัญ ต่อทุกอาชีพ อุ้ยพาชมสวน อันนี้เราพูดเป็นไกด์ให้เฉยๆว่าคนที่จะเป็นช่างสารพัดช่างจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่ยังไงรู้หน้าที่ตัวเองยังไงนะจ๊ะ งามไหมเดี๋ยวให้ดูอะไรเนี่ย อันนี้ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำติดง่าย เอ่อ อันนี้ ตัด ปักชำก็ติดง่าย ครูของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ย อันนี้ของน้องหนวดของน้องหนวดนี่อยู่รอบบ้านเลยนะตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยแล้วยอดอ่อนๆใบอ่อนของ peanut butter เนี่ย กินอร่อย มัมบริเขาตาเที่ยง at นครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจ fig หรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคนกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ขายต้นไม้นะแต่ตัวเราเองอ่ะไม่สะดวกที่จะขายเพราะเราดูแลแม่นะ เราดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไปติดต่อหาซื้อที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่องพยอม เอ่อเดโชสุขอินเก้าน้องเอเก้าถึงเก้าเกษตรอินทรีย์ได้เลย ลองไปติดต่อดู นะจ๊ะ พวกเราจะมีพวก เอ่อเพจ ที่มีตัวตนมี หน้าร้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งรับรองได้ อย่าไปซื้อไอ้พวกที่ขอเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ให้ ไอ้พวกนี้เป็นมิจฉาชีพ ขอยังไงก็ไม่ให้พอโอนเงินเสร็จแล้วมันบล็อกหนีเลย แช่งให้มันมีอันเป็นไปอยู่ทุกวันนี้แหละ มันทำให้ เอ่อพ่อค้าแม่ค้าดีๆเสียหายถูกหวาดระแวงไปด้วยไงอันนี้เพิ่งจะตัดแต่งไป อันนี้เพิ่งจะตัดแต่งไปนะ ครูของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นตัดแล้วไปทิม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 ก็ติดง่ายนะครูเนี่ย ต้นครู สรรพคุณไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ เขามีงานวิจัยอยู่อันนี้กิ่งมะยมหลายคนมือใหม่ปลูกยังไม่รู้ว่าเขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ เนี่ยตัดแล้วก็ไปทิ่มทิ่ม ก็ติดตัดกิ่งนะ เอาไปทิ่มก็ติดแล้วเนี่ยตัดออกมางี้ เห็นป่ะ ริดใบออกให้หมดแล้วก็ทิ่มลงดินริดใบออกให้หมดเหลือแค่ยอดยอดนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ทิ่มลงไปในดินเลย เนี่ยแล้ว เดี๋ยวถ้ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์ เอ่อ ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวเขาก็งอกมาเอง จิ้มไว้ตรงไหนจิ้มไว้ตรงนี้ก่อน แต่จำไว้ว่าจะต้องริดใบออกไม่งั้น ต้องกันคายน้ำนะ จิ้มไว้แน่นๆเดี๋ยวค่อยมาริดใบออก อุ้ยนี่ อันนี้ของพี่ยุ้ยพี่ยุ้ย ดอกไม้กินได้ นะจ๊ะนี่ดอกไม้กินได้ออมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีบุษบาริมทางยอดอ่อนๆเนี่ยเอาไปใส่มาม่านี่อย่างแซ่บเลยรู้ป่ะเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยเด็ดอ่อนๆอย่างเงี้ย เด็ดใบไปเงี้ยยอดเขาเนี่ยไปใส่ต้มมาม่าต้มจืดใส่หมูสับ อุ้ยอร่อย เนี่ยถ้าพี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทไม่บอกก็ไม่รู้ อันนี้พี่กบกับพี่ฝนนะจ๊ะ <laughs> อ่ะมะนาวแป้นธราพรต้นนี้เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าถ้ารากไม่โดนปลวกแทะไปซะก่อนนะน่าจะโตเนี่ย เห็นป่ะ อันนี้เป็น station station ที่เอ่อ เลนโตคิว มาช่วยกำจัดปลวก ด้านนอกมีสาม station ด้านนอกจะมีสาม station มองนู้นเดี๋ยวมองนู้นอีก แล้วก็มี box อีกสอง อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในด้วย นี่ยอยอ เอาเม็ดมันหวานๆโรยๆเดี๋ยวก็งอกยอต้นยอต้นยอนี่สรรพคุณดีมากเลย ช่วยสารพัด ไปหาอ่านเอา เนี่ยเอาไปห่อใบตองเอาไปเอาใบไปซอยๆเจียวใส่ไข่ ก็อร่อยเหมือนคะน้าเม็กซิโกเนี่ย ตอนนี้คะน้าเม็กซิโกสามารถเอาไปแกงส้ม อร่อยมากแล้วก็เอาไปทำจอผักกาด โดยใช้คะน้าเม็กซิโกแทน ต้นไชยาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบเนี่ยอร่อยค่ะ คือต้องลองอ่ะอะไรที่ไม่เคยลองก็ลองดูทำจอผักกาดจอผักกาดเหมือนภาคเหนือแต่เราใช้คะน้าเม็กซิโกแทนโอ้โหอย่างแซ่บ เดี๋ยวอันนี้พี่สุรชัย เอ่อต้นโกโก้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ คือหวังว่าไม่โดนปลวกแทะ นะจ๊ะ ไม่ไม่ แตกยอดแตกใบออกมาอย่างนี้น่าจะโอเค น่าจะรอดอยู่เพราะตอนแรกใบเขาจะเหี่ยวๆเราตัดแต่งพี่สุรชัยให้มากวนก๊อปของป๊าป๊าเราเองนะเนี่ย อืม เด็ดไปก่อน พี่สุชัยก็ร่างกายแข็งแรง คือ เอ่อ ตีกอล์ฟอะได้โดนแดดได้อะไรเงี้ย ไม่เคยเห็นนักกอล์ฟปวดข้อเลย เขาได้วิตามินดีจากแสงแดดจากธรรมชาติ งามงามนี่อ้อยดำของสาวน้อยทำสวน อ้อยดำนี่ ช่วย บำรุงไต สาวน้อยทำสวนให้มาเนี่ยอ้อยเนี่ยอ้อยดำเนี่ยเราก็เอาไปตัดตัดปักปักทิ่มทิ่ม นี่เพิ่งจะตัดแต่งไปเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาอีกเดี๋ยวเขาจะแตก เอาไปต้ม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 วิธีทำมีอยู่ใน เอ่อเปิดหาดู เอาไปต้มแล้วดื่ม เราไม่เคยถนัดเรื่องพวกนี้ แต่หาข้อมูลได้ นี่หนานเฉาเว่ยหนานเฉาเว่ยที่เขาบอกสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ ก็เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย ดูแลก็ง่าย เนี่ยไม่ดื้อไม่ซนด้วยหนานเฉาเว่ยเนี่ย ตัดตัดเอาไปหมกหมกใส่ในกระถาง ไล่แมลงได้แล้วทำให้ต้นไม้เขียวสดแข็งแรงได้ด้วย พวกพืชผักขมๆเนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันช่วย เอ่อ ไป กำจัด เชื้อไวรัสต่างๆได้ ก็เหมือนเวลาเรากินยาทำไมยามขมขม เวลาป่วยเจ็บป่วยอะไรเงี้ยยามขม หลายคนก็จะเอายาที่เป็นเม็ดๆเนี่ยที่หมดหมดอายุอ่ะเอามาใส่ต้นไม้รักษาโรคพืช นะหลายคนก็จะ เอ่อขอบริจาคยาหมดอายุแล้ว เคยเห็นป่ะที่เขาจะมีแบบขอบริจาคขอรับบริจาคยาที่หมดอายุแล้วเขาเอามาใช้ในสวน ส่วนมากเขาจะเอามาใช้กับพืช เนี่ย เอ่อพีนัทบัตเตอร์น้องหนวดเนี่ย เขามี วิตามินอีค่อนข้างสูงมีสารต้านมะเร็งก็สูงตัดกิ่งปักชำขยายพันธุ์ได้ง่ายนะเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยตัดทิ่มๆลงดินเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นเลยที่เห็นเนี่ยคือคือตัดกิ่งปักชำ เพาะเมล็ดก็ง่าย เพาะเมล็ดก็ดีเพราะว่าถ้าเพาะเมล็ดเขาจะมีรากแก้วแข็งแรงสมบูรณ์ ชมพู่นี่ นานละ ตั้งแต่ปีห้าห้าแล้ว สิบกว่าปีแล้วชมพู่เนี่ย บางทีก็ถ้าเกิดมี กลัวมากเลยถ้าเกิดมีพายุฤดูร้อนมานี่ เราก็กังวล กลัวมันจะหักโค่นทิ่มไปตรงหน้าตรงหน้าต่างนู่น เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆ เวลามีพายุฤดูร้อนเนี่ยโอ้น่ากลัวมากเลย กลัวมันหักโค่นมาจริงๆเลย จะให้คุณเอสนิติบุคคลมาช่วย ตัดออกดีไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยคะน้าเม็กซิโกเนี่ย ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลย ทิ่มทิ่มลงไปตัดแล้วทิ่มทิ่มอ่ะเรามีเอายอดไว้ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย มีรสชาติหวานในตัวนะ เอาใบไปทำชาก็ได้ อันนี้มีแป้นพิจิตรนี่แป้นพิจิตร แป้นพิจิตร ตอนนั้นก็โอ้โหลูกโตดี อยู่หม่องนี้ ปุ๋ยเป๋ยเยอะจัด เพราะเราใส่ตัดอะไรมาก็แล้วแต่ก็เอามาหมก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 เอาไว้ เนี่ย ตัดนู่นตัดนี่มาหมกหมกไว้ด้านด้านข้างเนี่ย เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ peanut butter น้องหนวดเหมือนกัน อุ้ยอันนี้ เห็นไหมกินเม็ดขนุนมาแล้วก็มาใส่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 เอาเด็ดกินใบอ่อนๆเขานี่ปลาไก่ของแจ๋วอ่ะ คุณวิรัตยิ้มแย้มเขาแนะนำยอดอ่อนๆใบอ่อนๆอุ้ยกินอร่อยมากเลย กินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆได้หมดเลย เดี๋ยวก่อนว่าจะตัดนู่นตัดนี่ อันนี้เป็นพุทรานมสดที่เพาะจากตัดกิ่งปักชำอันนี้ อันนี้พุทรานมสดก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย เดี๋ยวตัดแต่งนู่นนี่ดีกว่า ชมสวนไปพลางๆไปก่อน อันนี้เป็น เอ่อ อะไร มะเฟืองหวาน อันนี้มะเฟืองหวาน ที่เพาะจากเมล็ด มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ตัดยอดตัดกิ่งปักชำติด กินแล้วลดไขมันในเส้นเลือดได้ มะม่วงหาวมะนาวโห เดี๋ยวอุ้ยหอม หอมมากเลยเนี่ย ไอเนี่ย ส้มจี๊ดเนี่ย ดอกเขาหอม เราต้องปลูกเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิด เห็นไหมเห็นไหมอุ๊ยเดี๋ยวค่อยทำคลิปเก็บดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องเอาทำคลิปเก็บด้วย เดี๋ยวเราจะ แหมมันต้องทำ โอ้โห ดอกหอมมากเลยเนี่ย เป็นอะไรที่หอมชื่นใจจริงๆเลย หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน ไม่ใช่หอมดอกกระถิน หอมดอกส้มจี๊ด รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง พอแล้วเลิก ให้ดูสวยๆงามๆ เพลิดเพลินเจริญหัวใจนะ อืมไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ